สวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับก็ต้องบอกว่าได้เห็นไปแล้วกับน้องกับบูการีนะครับดีงามแบบสุดๆนะฮะวันนี้ก็เลยเอาข่าวของสื่อเกามาฝากกันหน่อยนะครับไม่มาก็คงไม่ได้นะก็เป็นข่าวจากโคเรียบูนะครับก็หลังจากที่โคเรียบูเนี่ยตีข่าวเกี่ยวกับน้องที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก่อนหน้านี้นะฮะเขาก็หายไปจากเว็บไซต์เลยนะครับเกี่ยวกับลิซ่าเนี่ยคือเขาแบบเสนอน้อยมากเลยก็ไปเสนอเรื่องอื่นแทนนะครับแต่ว่าวันนี้ก็กลับมานำเสนอเรื่องของลิซ่าอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งแอดต้องบอกเลยว่าโอ้โหงานนี้ไม่นำเสนอก็คงไม่ได้นะครับเพราะมันจะสร้างแบบว่าประเด็นบวกให้กับเขาเยอะเนาะเรียกได้ว่าเป็นการดึงภาพลักษณ์เว็บไซต์กลับมาก็ได้นะครับซึ่งเขาก็ตั้งหัวข้อเอาไว้ใหญ่ๆเลยนะครับว่าหุ่นนาฬิกาทรายของลิซ่าเนี่ยโอ้โหมันเซ็กซี่จริงๆนะครับจนกลายเป็นประเด็นร้อนนะฮะแล้วก็พิมพ์ว่าน่ารักจังเลยแบบยอยักษ์หลายๆตัวด้วยนะครับอ่ะซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเขานิยามว่าหุ่นของน้องเนี่ยเป็นเหมือนกับนาฬิกาทรายนะครับแอดว่าก็ไม่ต้องขยายความแหละพูดว่านาฬิกาทรายก็คงเข้าใจตรงกันแล้วเนาะว่าหุ่นมันแบบว่ามันเป๊ะขนาดไหนนะฮะเขาบอกว่าลิซ่าจาก blackpink นะครับกลายเป็นจุดสนใจอีกครั้งหนึ่งด้วยการปรากฏตัวของเธออย่างน่าทึ่งเลยในงานนิทรรศการ Eternally Reborn ของ Bulgari นะครับที่กรุงโซลนั่นเองเนาะเขาก็บอกว่า brand am ระดับโลกอย่างลิซ่าเนี่ยมากับ Bulgari นะครับด้วยลุคที่เจิดจ้านะครับในชุดเดรสสีแดงสดนะฮะเป็นคอลเลกชันในฤดูใบไม้ร่วงนะครับฤดูหนาวในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับซึ่งเขาบอกว่าเน้นให้เห็นเลยนะว่าเอวของลิซ่าเนี่ยแม้เพรียวบางจริงๆนะครับแล้วก็เห็นรูปร่างที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งของลิซ่าอย่างชัดเจนเลยนะครับและนอกจากชุดที่ดูโดดเด่นเนี่ยก็ต้องพูดถึงนาฬิกาที่มีชื่อว่า Tubogas นะฮะอันนี้ถ้าสำเนียงไม่ดีต้องขออภัยด้วยนะครับเขาบอกว่าเป็นนาฬิกาสีทองเหลืองนะครับอันทันสมัยแล้วก็มาพร้อมกับสร้อยคอจากบูการีซึ่งช่วยเพิ่มความสง่างามให้กับรูปลักษณ์ของลิซ่าอีกด้วยนะครับเขาบอกว่าชุดของลิซ่าครับไม่เพียงแต่ทำให้แฟนๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหหลงไหลนะครับแต่ว่ายังสร้างกระแสฮือฮาในหมู่ชาวเนติเซนเกาหลีนะฮะซึ่งเขาก็ย้ำเลยนะครับว่าสร้างกระแสฮือฮาในหมู่เนติเซนเกาหลีนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าเนติเซนเกาหลีเนี่ยก็มีทั้งประเด็นที่ดีแล้วก็ไม่ดีปนๆกันไปนะครับแต่งานนี้เขาฮือฮาก็โอเคครับเขาบอกว่าลิซ่าเนี่ยได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วมากๆเลยในฟอรัมออนไลน์ของเกาหลีนะครับมีคนหลายพันคนเลยเข้ามาจุดชนวนให้พูดถึงสไตล์แล้วก็รูปร่างของลิซ่านะครับก็ต้องบอกว่าลิซ่ามีชื่อเสียงด้านงานแฟชั่นอย่างล้นหลามเนาะซึ่งทางด้านโคเรียบูเนี่ยก็บอกเลยว่าน้องเนี่ยสามารถแต่งตัวได้หลากหลายสไตล์แล้วก็มีเอกลักษณ์จนทำให้หลายคนเนี่ยชื่นชมน้องมากๆนะครับนี่ ซึ่งเขาก็พูดประมาณว่าการปรากฏตัวของลิซ่าในครั้งนี้เป็นไวรัลสุดๆนะครับ ผู้คนชาวเน็ตชื่นชมกันล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะชาวเน็ตเกาหลีนะ และเขาก็ปิดจบไว้สวยๆว่านี่คือการตอกย้ำสถานะของเธอในฐานะไอคอนแห่งแฟชั่นนะครับเนี่ยปิดจบเอาไว้สวยเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแน่นอนแหละครับ แอดก็คงไม่ต้องขยายความอะไรเพิ่มเกี่ยวกับการเป็นแฟชั่นไอคอนของน้องแล้วเนาะ เรียกได้ว่าพูดถึงแฟชั่นยังไงหน้าลิซ่าต้องลอยมาแน่นอน หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยอ่ะก็นำเสนอข่าวของโคเรบูกับเนติเซนเกาหลีให้ฟังกันนะครับ ช่วงนี้มีเรื่องดีๆออกมาแน่นอนว่าเราก็ต้องมากระเพื่อมเรื่องดีๆต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าตอนนี้แอดไปก่อนนะครับ ขอให้เป็นวันหยุดที่ดีของทุกคน สวัสดีครับ